มาชมการแข่งขันใน quarter ที่2เอาแล้วครับ ลงมาถึงโคกสำโรงขอเลยครับ
มันไม่ทันอยู่แล้ว
โน้ตครับมาแล้วครับถ้าโน้ตมานี่น่ากลัวครับหมายเลข33ครับตัวนี้
โดนหนึ่งอะมิซูอ่ะ
นะครับเต๋าฮะเต๋ามาที่หนกฮะเอาแล้วครับโซนในเล่นกึ่งแมนกึ่งโซนแล้วนะครับ ไถเข้าไปที่มิซูฮะมิซูมาที่หนกยิง3โอ้โห air ball ครับ เรียบร้อยฮะ air ball ครับลูกนี้เสร็จโคกสำโรงครับน้อยฮะ น้อยให้เอ๋เรียบร้อยครับปล่อยอย่างนี้แม่ไม่ได้ครับโน้ต rebound ได้อยู่ครับโน้ตได้เข้าไปครับไถเข้าไปไม่ได้ครับกลับมาที่นาด นาดไปที่น้อยฮะ น้อย crossover หน่อยหนึ่งแล้วก็ได้เข้าไปแล้วลูกนี้ไม่ถึงนะยัง rebound อยู่แม่นะพัด rebound ได้ครับ พัดออกบอลเร็วไปเลยครับแล้วก็ให้บอลมาที่เต๋า เต๋าตั้งใหม่เล่นใหม่ครับพี่ซูขอเล่นใหม่ครับ นะฮะ มาที่โย่งฮะโย่งกลับไปที่ พัดฮะพัดแรกเข้าไปเลยไม่โดนโดนบล็อกครับโดนอีก โอ้โหเนี่ย โอ้โหลูกนี้นะฮะ ฟาวนะครับผู้เล่นหมายเลข34นะฮะฟาวเอครับฟาวนะฮะ มาครับมิตซูครับ มิตซูจ่าย ออกมาที่โย่งครับ3เลยครับ เนี่ยตัว3แต้มแล้ว rebound ได้พี่ซูครับโอ้โหพี่ซูนี่ เก็บ rebound เพลินเลยครับ เต๋าฮะเรียบร้อยไหมฮะไม่ได้ฮะ โอ้โหนะครับออกไปที่ป๋องป๋องมาที่โน้ตฮะโน้ตอาศัยความได้เปรียบครับแล้วก็เอ้า อะไรฮะเด่นบอลอยู่ที่น้อย น้อยติวมาไปที่นาดครับนาดตั้งฮะเรียบร้อยไหมเรียบร้อย เอาแล้วครับโคกสำโรงตามมาครับผมบอกแล้วโคกสำโรงฮะเขาชอบเกม โคกสำโรงเนี่ยเป็นทีมที่ชอบเกมใน quarter 3แล้วก็4ฮะ ชอบกลับมา
ไม่ดีมั้ง
นะฮะ16-10 ครับ
ดูแล้ว
ยิง3 เลยฮะ
โยงใส่เลยครับโอ้โห rebound โน้ต rebound ได้ครับโน้ตกลับมาน้อยฮะ
แม่เลย
น้อยมาที่เอ เอทำไงตั้ง3แล้วเอฮะแม่วันนี้เอยังไม่มา วันนี้เอ โอ้โห
โอ้โห สวยมาก
ดูสิฮะลูกนี้โอ้ โอ้โห โอ้โห assist ลูกนี้นับ assist ไปแล้วนะครับไม่ได้ครับ
ลูกนี้แถวบ้านผมเรียกว่าแป้นแตกฮะ
โอ้แป้นแตกนะลูกนี้นาดไม่ได้ครับลูกนี้ ไปที่พัดครับ
เสีย
โอ้โห พัดเปิดเลนครับลูกนี้ ได้ไม่ได้ครับโอ้โห rebound ได้ไวมากครับโอ้โห นะฮะ มาที่โน้ตครับ ลูกนี้
ลูกนี้ลื่นฮะ
ออกลื่นนะลื่นนะลูกนี้ลื่นนะ
ลื่นเองฮะ ลื่นเองครับแหม
ลื่นนะ
สนามในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ลื่นนิดนึงนะฮะ ผู้เล่นก็
เอาละครับ
ต้องระวังตัวด้วยฮะ
นะฮะเอาละครับสกอร์16-10ครับ quarter นี้ครับนะฮะโคกสำโรงกลับมาครับ นะเสียยังไม่มีแต้มใน quarter นี้เอาแล้วครับเป๋าฮะโอ้โหเกือบไปฮะ ได้ไหมฮะไม่ได้ครับ เอ๊ะ ห่วงฝั่งนี้รู้สึกไม่ค่อย แอบ
ไม่บังหรอกเล่นไปดูนั่งดูไปเลย
เอ๋ฮะ โอ้โหน้อยฮะลูกนี้ เอาแล้วครับเรียบร้อยไหมฮะแหม โอ้โหยืนห่างงี้แหมเกือบไปฮะ พัดฮะ มาที่โยงฮะ โยงไปที่เต๋า เต๋าก็มากนกครับลูกนี้
ฟาวล์ครับลูกนี้
กนกครับลูกนี้ ว้าวนะครับผู้เล่นหมายเลข9ป๋องฮะ
มีการเปลี่ยนตัวนะทางด้านโคกสำโรง
โคกสำโรงเอาแล้วครับเอา3แต้มธรรมชาติลงมาครับ
เวลานอกทางด้านเสีย
ขอเวลานอกด้วยนะครับเสียขอเวลานอกครับ
ครับ เสียขอเวลานอกครับ
ขอเวลานอกครับแล้วก็โคกสำโรงตอนนี้เอามาแล้วครับแบงค์นะ3แต้มธรรมชาตินะ ตัวนี้ถ้ามาเมื่อไหร่น่ากลัวครับน่ากลัวครับ ผมมีมาแจกแล้วครับในระหว่างเบรกเนี่ยนะฮะ อยากให้โคกสำโรงเหลือเกินนะ นะฮะ ฮะ ฮะ อยากให้โคกสำโรงเหลือเกินนะจะได้ไปทานกันเยอะๆฮะ นะฮะ อาหารอร่อยจริงๆนะครับไปเลยนะฮะร้านข้าวต้มหออร่อยจริงๆนะครับ
บอลก็ยังเป็นของทางด้านเสียเจริญยนต์นะครับ
ฮะ อ้าว งานเข้าเลย โอ้โหบอลลูกนี้โยง 3ฮะ
สามแต้ม
ไม่ได้ครับโอ้โหนะ quarter นี้ โยงเป็นอะไรครับนะไม่มาครับเอาแล้วครับโอ้โหสวยมากครับลูกนี้แม่ลงมาโอ้โหโน้ตให้ลูกนี้ สุดยอดเลยฮะ โอ้ให้บอลแบบไม่ห่วงเลยฮะ โอ้โหสกอร์ตอนนี้เสียหยุดไปนิ่งๆเลยครับ quarter นี้เสียต้องกลับมาครับ โย่งฮะโย่งได้ครับลูกนี้ไม่ได้ครับนะฮะอ้าวตีไปครับ นะฮะยังมีบอลอยู่ที่เสียครับอ้าวโอ้โหเอาเลยครับเรียบร้อย น้อยฮะเรียบร้อยโอ้โห เอาเลยครับโคกสำโรงตามมาแล้วครับ 16-14ครับเห็นไหมฮะ
นี่น้ำ
มาแล้วครับ นะฮะเกมอย่างนี้มันอย่างนี้ขอกราบขอบคุณครับท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมือง
มึงดูเวลาเขาเล่นอย่างเงี้ย มึงต้องเล่นอย่างนี้ไม่ให้ไปอะไร
ลพบุรีครับนะท่านรองอนุสรณ์อัศวสงครามท่านประธานชมรมบาสเกตบอลจังหวัดลพบุรีด้วยนะครับนะฮะห้างทองยงสวัสดิ์โดยเสี่ยเล็กนะครับขอกราบพระคุณครับ
ไม่ต้องไปโหนเล่นง่ายๆอย่างนี้ จับไว้ตัวเล็กอ่ะ อย่าล้วงดิเฮ้ย
บิ๊กตูครับเอาอีกแล้วครับโอ้โห โอ้โห ครับยังได้อยู่โยกเอาเลยครับไม่ได้
โอ้โหยิง3 คะแนน
rebound ครับไปที่น้อยฮะ น้อยไปที่โน้ตโน้ตไปโอ้โหนาคให้โน้ตโน้ตให้เอเอหลอกทีนึงแล้วมาไงไปที่นาคจำลงนี้เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห มาแล้วครับสกอร์เท่ากันแล้วครับ
โคสำโรงมาแล้ว
โอ้โห 16เท่าฮะกนกเป็นอะไรครับเดี๋ยวฮะกรรมการครับ
มีผู้เล่นบาดเจ็บในสนามนะ
ดูจุกฮะ พยาบาลครับคุณหมอครับคุณหมอจากโรงพยาบาลอนันต์ครับให้คุณหมอดูหน่อยนะฮะ
ใครใส่วะ
นะครับนอนไปก่อนนะครับนะฮะเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬานะครับ ใครตอบได้ไหมครับนักกีฬาที่นอนลงไปเนี่ยชื่ออะไรครับ ใครครับ ใครตอบว่าชื่อหนกครับ เอาไปเลยฮะบัตรรับประทานอาหารถ้าร้านเขาต้มฮอครับนะฮะ1 ใบฮะ ต้องไวนะฮะผม ก็ตอบสิ
ติ๊กติ๊กติ๊ก
ผมว่าอะไรแล้วไม่ตอบเราจะได้ไงเราทำงานหน่อย เอาละครับนะฮะเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาแล้วเสียเจริญยนต์นะฮะเอาแชมป์ลงมาครับหมายเลข7ครับ แทนกนกนะฮะ
โคกสำโรงเนี่ยกลับมาตีเสมอได้นะตอนนี้
มาแล้วครับนะฮะ โอ้โหลูกนี้ครับนะฮะ
3 คะแนนฮะ
3 คะแนนไม่ได้ครับโอ้โหแต่ steal ได้ครับน้อย steal ได้ไปน้อยเร็วเลยครับไปที่น็อตน็อตเรียบร้อยครับโอ้โห เอาแล้วครับ สกอร์ตอนนี้ไหลฮะ โคกสำโรงไหลครับนะฮะ เสียเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ตอนนี้นะฮะคุณหมอก็กำลังปฐมพยาบาลอยู่ด้านโน้นนะ มาที่มิตซูครับ มิตซูเอาโดน steal ไปโดยแบงค์ครับโอ้โหเสียตอนนี้ละสัมละสายเลยครับเสียนะฮะเสียต้องนิ่งกว่านี้เอ๋ครับตั้ง3เลยครับได้ไหมโอ้โหเกือบไปฮะ แชมป์ฮะ แชมป์ต้องดึงนะฮะ ไม่มีตัวผู้เล่นเลยฮะของเสียนะฮะต้องดึงเพื่อรอฮะ บอลอยู่ที่โย่งฮะ โยงมาที่พัดได้เข้าไปไปที่แชมป์ฮะแชมป์ ได้ไหมไม่ได้ฮะ ฟาวด้วยนะครับเป็นฟาวนะครับ โอ้โหนะครับเกมตอนนี้พลิกกลับมาครับโคกสำโรงกลับมานำฮะ กลับมานำเสียด้วยสกอร์ 18-16 ครับ โอ้โหผมดูแล้ว นะฮะ มาฮะโน้ตฮะ โน้ตได้เข้าไปแล้วก็ โอ้โหลงด้วยฮะโอ้โห reverse ลูกนี้
เนี่ยมันเล่นดวลเดี่ยวมันไม่เล่นอย่างเงี้ยเวลามันเล่นนะมันไม่เล่นอย่างเงี้ย
นะฮะ โอ้โห reverse อะไรลูกนี้สุดยอดเลยครับนะครับ โอ้โหแล้วไปหยอดหน้าแป้นลงฮะ คะแนนนับด้วยนะฮะแล้วก็ได้ลูกโทษด้วยครับ
กลับมาแล้วฮะหมายเลข69
มาแล้วครับตัวสำคัญครับกนกนะตัวสำคัญนะ
กลับมาแล้วฮะ
ลูกแรกเรียบร้อยฮะแหมเก็บสกอร์นี้ฮะ 3 point play นะครับ
ขึ้นนำแล้วโคกสำโรง
21-16 นะขึ้นนำแล้วฮะ บิซูครับตั้งเลยครับบิซูสวยครับลูกนี้ไม่ได้ยัง rebound ได้อยู่ครับบิซูนี่ต้องบอกว่าเป็นตัวเก็บได้โอ้โหโดน steal ไปครับ โดน steal ไปอยู่ที่น้อยฮะ น้อยทำไงฮะ ให้ไปที่นาดเน่งๆฮะไม่ได้ครับโอ้โห บอลไปที่พัดครับลูกถนัดครับพัดได้เข้าไปฮะ โอ้โหผู้เล่นโคกสำโรงแป๊บเดียวครับนะฮะจะเห็นเซียนี่เดินแล้วฮะ นะครับ โอ้โหเนี่ยเหนื่อยแทนนะเหนื่อยแทนนะ ผู้เล่นโคกสำโรงนี่ยังฟิตอยู่เลยฮะ เรียบร้อยครับพัดมาแล้ว
เยี่ยมมากฮะลูกนี้
เสิร์ฟแม่งแม่น
ฮะ
เบอร์11ฮะพิพัฒน์ฮะ
เสียนี้ต้องบอกว่าเข้ามากับความมั่นใจครับนะฮะเป็นผู้เล่นในระดับตำนานหลายคนครับนะฮะ
quarter 2ก็เหลือเวลาอีก50 วินาที
ไปที่เอฮะ เอไปที่นาดฮะ น้อยฮะเรียบร้อยฮะน้อยเก็บไหมฮะไม่เก็บฮะโอ้โหมิซู rebound ฮะ เหลืออีก37 36 วินาทีครับ play นี้จะเล่นกันยังไงครับ โยงฮะ โยงไปที่มิซูครับ มิซูกลับมาโยงฮะแล้วก็ขอบอลฟาวก็ฟาว นะครับ นะฮะเหลือ22 วินาทีครับ ฟาวนะครับนะฮะ นะ22 วินาทีครับ ใน quarter ที่2นะ โคกสำโรงนำอยู่ 21-18 ครับ3 แต้มครับเพนี้เพื่อเสมอครับ
ซื้อมาตั้งนานแล้ว
โยงได้เข้าไปแรกเลยครับโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ฮะ มาที่น้อยน้อยออกไปที่นาดครับ โอ้โหต้องเบรกครับเหลือ7 วินาทีครับ6 5 วินาที4ครับโอ้โหได้แล้ว ได้ครับ
การแข่งขันนะ
โอ้โห โอ้โหวันนี้โอ๋ยังไม่มีสกอร์เลยนะฮะโอ้โหอย่างนี้ มาฮะโอ้โหสุดยอดลูกนี้สวยครับ
อ้าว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 
หน้าแป้นไม่เอาครับกลับไปเล่น reverse หลังแป้นแม่ไม่ถึงนะ
อากาศเย็นไม่อ้าวครับ